โอ้ ปอสี่ตีนได้พี่น้องเนาะ โอ้ ขนาดสี่ตีนได้ฮะโอ้ โอ้ยบ่ได้แม่นเฮ็ดลิ้นจักดีได้พี่น้องเนาะ โอ้ปอโถ ยับ ยับ เย็ดบัดนี้ ยับ โอ้ เย็ดใส่สี่เสานี่เพิ่นสิ
โอ้ยน้องอ้าไปบาด
เอาฮอดใช้นะเอา
ประมาณฮอดนี่แหละพอเสร็จออกมาหน่อยเดียว
มัน อาจจะว่าใช้ฮอดแต่นี่มันก็ตกอยู่แต่สามเสานั่นแล้วว่าบ่
มันก็มีอีกเสาหนึ่งอยู่นี่เด้
โอ้มันสิมีเสาหนึงแงกนะฮะ
แม่น
เนาะ
แต่ว่ามันก็ สิ นั่นสิเป๊ะอยู่บ่
คือความคิดของอ้ายเลยนี่ชาวว่าใส่สี่เสานี่ประตูนี่สิอยู่นี่เด้อบัดนี่
แม่น
แม่นเราว่าตะนก
แม่นนะ
ประตูสิอยู่นี้พี่น้องเนาะคิดออกอยู่บ่เดี๋ยวเฮาย่างเข้ามาเด้อประตูสิอยู่นี้ว่านี่ก็
โดย
เอาให้มันคักได้บัดนี่สาวต้าเอ้ย
โดย
เนาะ <laughs> บ่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยพี่น้อง บ่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเนาะเพราะว่ารอบนี้นี่มี3เจ้าแล้วบัดนี้
โดย
รอบนี้มี3เจ้าเนาะมีทาง พ่ออำพรกับแม่ติ๊กเนาะกับครอบครัวเราแน่พี่น้องเนาะ แล้วก็ทางพ่ออำพรกับแม่ติ๊กนี่เพิ่นรับ อุปกรณ์พี่น้องเนาะอุปกรณ์เป็นปูนเป็นอิหยังหรือว่าต่างๆยังบ่พอแหละพี่น้องเนาะแม่นทางพ่อกับแม่เพิ่นรับ
มาเด้อบัดนี้เด้อ
โดยป้าสิออกได้อยู่บ่อ้ายนี่
โอ้ยสบายดี
โดยสบายดี
เอาบ่ได้ก็ย่านหยังคนหลายอยู่
เนาะสุก แต่ว่าเจ้าเห็นอยู่บ่สุกนั่นล่มเปะลงก็ย่องแล้วเลยนั่นน่ะ
เออ
โอ้โธ่
คักคนยังเห็นอยู่โอ้ยแต่ว่าเสียก็เสียขาว
อันนั้นแล้วแต่ว่าทางปาดฟาดเลย
เออ โพดโพด
ป้าจะลองเบิ่งเถอะเนาะพวกยังอยู่หลายคนเนี่ย
เออไปไป
ทางอ้ายเพิ่นสิไปทางเฮือนน้องสินไซเนาะพี่น้องเนาะถ้ารอเบิ่งว่าสิไปได้บ่หรอเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างที่ว่าลายเนาะพี่น้องเนาะ เอาสบายดีครับสาวต้าแล้วก่อนเนาะ โดย <laughs> สบายดีสบายดีมาพี่น้องเนาะเบิ่งก่อน เอาจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศนำมาต่ออีกคลิปเนาะพี่น้องเนาะพูดทางนั้นก็ค่าขย่างคือกันเลยพี่น้อง เอ็ด เอ๊บโอ้ยปบก่อนโว้ยปบก่อนเนาะ โอ้โถ เสียใส่ โอ๊บ โอ้ยบาดนี่ โต๊ะไม่ตะนุ่มเปื้อนแล้ว <laughs> ครับว่าเลยนะ เนาะ โอ้ย เบิ่ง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 
โอ้ยโต๊ะข่อยเปื้อนมันเลยนี่ ฮะ
โต๊ะตะนุ่มเปื้อนแล้วอ่ะ
นั่น ว่าเราสิให้ข่อยอีกแล้วบัดนี้เนาะ
โอ้ย
มันบ่ไป
ยุ่มๆเนาะยุ่มๆบ่
กำลังเว้ามักอันนี้เนาะ
มันบ่ไป
เฮ็ดได้ฉันยุ่มๆจักหน่อยเนาะ
ฮะ หนุ่มจักหน่อย
ยุ่มๆจักหน่อยหรือว่ามันยังอยากให้ไปจัก
ว่าแล้วกำลังเว้าอยู่มักอันนี้
โอ
บ้าน
้
อันนี้ไอ้บ่ได้ใส่โฟ
เถอะ อ้าว
บ่ได้เข้าโฟวิน
เฮ็ดโยกอยู่ว่าค่ะ
เอาก็บ่ได้ยอกก็ถ้าว่าเฮาบ่ได้ใส่มันก็สิปิ้นไปที่นะ
ประมาณนี้เนาะ
โอ
อันนี้คือรถธรรมดาคนทั่วไปคือรถน้องมาสิมันก็สิประมาณนี้
้ เรียบร้อยแล้วสัตว์เนาะพี่น้องเนาะอยู่
บ่ต้องมาได้บ่ได้เด้
บ่เห็นว่าจึงเบาลีบ่เชียงคาๆนั่นก็แบบเดียวกันนี่แหละ
ห้องอยู่ โอ้อันนี้ถือว่ากักหนึ่งบ่นี่
แม่นคือว่าก็คือของน้องหั่นแหละ
โอ
เพราะว่ามัน้ มีสองระบบคือ เฮาเล่นทั่วไปเนี่ยเฮาก็สิให้มันปิ้นไปสองตีนนี้บืนไปสองตีนนะ
โอ้
แต่ตรงนั้นที่ตมลายนี่เฮาก็เข้าแล้ว บืนบัญชีบัด
เว้าแล้วก็สมมุติว่าเฮาแล่นไวๆนี่ในทาง
เอาทั่วไปก็เฮาก็ใส่ซองคือกันแน่นอนเอ้ย
เรียบนี่ โอ้ถ้าว่าซีนี่
บ่แม่นชี้ตลอดได้
โอ้บ่ได้เป็นบ่ตัวนั้น
ได้คือกันแต่มันเปลืองน้ำมัน
โอ้หนัก
แม่นคือความหมายเขามันบ่ได้ค่าหยังเขาสิใส่ไปเฮ็ดหยังหั้นนะ แม่นโฟวินนี่ไว้เฉพาะบัดมันค่า นะเฮาใส่ยางไปช่วยซื้อแต่ว่าขับเลนทางนี่ทั่วไปก็คือกันกับรถน้องหั่นแหล้วขับเคลื่อนแต่สองล้อสองหลัง
โดย เอาขับเคลื่อนสองล้อ เอาสันเนาะลองกักสองเนาะเบิ่งจ้าพี่น้องเนาะซำนี้ยันบ่อยู่สัน
นี่
เอ้ยเนาะ
ได้อยู่บ่ได้ชุกนั่นเนาะ
โอ้ท่ายางใหม่ได้เนาะ
แม่
เจ้าไปเฮ็ดบ้านทางไปบ้าน้ทางไหน
โอ
โอ้ยได้จนออกมาแล้ว
ยันออกมาบ่ได้ดอก
เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
เอาจัน ที่นี่อ้ายเพิ่นใส่กักหนึงพี่น้องเนาะ
คำว่ามันยากอีหลีก็แบบว่ามันสิบ่อยู่มันสิบ่ติดอยู่หม้องเก่ามันสิค่อยยุ่ยๆไปเด้พอมันซี่ตีน้ช่อยยางไปเด้มันก็ไปเรื่อยๆหั่นแหละบ่ถึงกับว่าติดอยู่หม้องเก่าหั่นนะมันก็ดีกว่าสองอยู่
โอ โดยเพราะว่าถ้ากักซองนี่เปลืองน้ำมันพี่น้องเนาะ
ว่ามันบืนบัดซี่เด้มันเปลืองอยู่แล้ว
สอง หนักเนาะ
มันหนัก
อันนี้คือลองให้เบิ่ง
สมมุติว่าอันนี้ข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังแบบเดิมๆเลยหั่นนะ
โอ
คือทั่ว้ไปไปมาเบิ่งนะคะ
คือรถคือเฮานี่นะว่าแล้วก็ได้เนาะคือรถเจ้านะบ่ตาเข้ามาแม่น
บ่ยังให้ค่อยเช็ดโต๊ะไหม
จะให้ล่างโต๊ะไหมเนาะ
โอ้ยฝนตกมาบ่แรงสบายดอกโอ้ย
เดี๋ยวก็รอดดอก
ก็บ่อยากให้มันปืนกันชุกไปค่ะ
ชุกเนาะ แต่ว่าระวังกิ้งเขาลอมคือไอ้เสือขาวนั่นเลย
เลย
เอาเนาะไปดอกบาทนี่
ไป
ตกใจเบิดเนาะโอ้ย้
โอ ข้อดีของมี โฟวินบ่
มันสิช่วยยาง
แนมเด้อพี่น้องเนาะบาทนี่
เบิ่งกันไป
แต่เฮา
ลองเบิ่ง
บัดนี้เฮาสิมาเข้าตัวหน้าให้มันยางช่วยกันบัดนี้
โอ้
เมื่อกี้นี่ยางแต่ตัวรังเด้
เนาะ
มันอยู่ไปซื่อๆ
อย่าว่าได้ใช้อันหนาแล้วยังงามบ่ไปอยู่นี่
ปิ้นไปสี่ตีนบ่ไปแล้วยุ่งอยู่
<laughs> เนาะจะได้อยู่กันอยู่นี่แล้ว
เว้นนี่เด้เนาะ
เพราะมันเป็นดินดากแน่พี่น้องเนาะนี่
ดีจังเนาะเฮ้ยเนาะ
เอ๊บน่าโอ้นี่ยังเกือบเลยได้หัน โอ้ แต่ว่าบนหันเด้ชาวบาเวียดแต่ได้อยู่บ่
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ อันนั้นบ่ได้เฮ็ดลิ้นเด้นั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ โธ่ ได้ดอกแบบนั้น โอ้ ปอสี่ตีนได้พี่น้องเนาะ โอ้ ขนาดสี่ตีนได้ฮะโอ้ โอ้ บ่ได้แม่นเฮ็ดลิ้นจักดีได้พี่น้องเนาะ โอ้ปอโธ่ ยับ ยับ
เย็บบัดนี้
ยับ โอ้ เจ็ดโอ้ยน้องอากไปบาทนี่ พูดโอ้ โห
ขนาดซีโร่เลยเนาะ
ปอ บอกแรกขนาดรถ อันนั้นพ่นมายังข้ามนี่นะ คือสี่ล้อกับตีนมันโมเมนตีนามนะพี่น้องเนาะมันหมุนมันไปอยู่แต่ว่ามันก็ขย่างขย่างคือเก่า เอาว่าแล้วก็คลิปนี้เนาะสิมาเว่าเรื่องเฮือนไฟหรือว่าเฮือนครัวของ ชาวต้าบ่าวนุ่มเราเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทาง พ่ออำพรเนาะกับแม่ติ๊กแล้วก็แม่อ้อยเนาะเพิ่นก็ได้ ถามทางบ่าวต้าแล้วเนาะทาง พ่ออำพรเนาะกับแม่ติ๊กนี่แมนสิฮับเรื่องอุปกรณ์เนาะพี่น้องเนาะทางแม่อ้อย ได้สิฮับเรื่องค่าช่างเนาะ แล้วก็ทาง อ้ายเพิ่นผู้เพิ่นสดช่วยเฮือนน้องโมนี่อาจจะเป็น ค่าเช่าบ่เนาะเพิ่นติดต่อทางบ่นุ่มอยู่เนาะเอาถามเบิ่งทางบ่นุ่มก่อน สามคนเลยนะบาดนี่พี่น้อง <laughs> ถล่มเขานี่เนาะ เนาะว่าจังได๋ตานุ่มมาโดยเนาะเพิ่นอันชื่อเสาให้จ้ะบ่ตัวนี่
แม่นเพิ่นว่าชื่อเสาให้สี่ต้นเพิ่นว่า
แต่ว่าเนาะอันนี้เว้าแบบตรงๆเลยเนาะนี่คือพออำพรเราเว้าในนี้ เราว่าใส่ซองเสานี่มันสิบ่ดีก่อนบ่เราว่านะ มันเฮาอยากได้กว้างเฮาก็ ยิงค้อนออกมาตะนม เจ้าคิดออกบ่ แต่ว่าเฮาก็เอาค้อนออกมาแต่ว่าคือง่ายเพิ่นนี่ชาวใส่ซีเสานี่เพิ่นสิ เอาเฮาใช้นะ
ก็ประมาณฮอดนี่แหละพอแซกออกมาน้อยเดียว
มัน อาจจะว่าใช้ฮอดแต่นี่มันก็ตกอยู่แต่สามเสานึงแล้วว่าบ่
มันก็มีอีกเสาหนึ่งอยู่นี่เด้
โอ้มันสิมีเสาหนึงแงกมาฮะ
แม่น
เนาะ
แต่ว่ามันก็ สิ นั่นสิเป๊ะอยู่บ่
คือความคิดของอ้ายเลยนี่ชาวว่าใส่ซีเสานี่ประตูนี่สิอยู่นี่เด้อบัดนี่แม่นเราว่าตะเนาะ
แม่น แม่นนะ
ประตูสิอยู่นี้พี่น้องเนาะคิดออกอยู่บ่แปลว่าเฮาย่างเข้ามาได้ประตูสิอยู่นี้
โดย มันก็กว้างเรือนครัวอีกบัด
ถ้าว่าใส่ซองเสาบัดนี้
เสาประตูอยู่นี้
อ้ายเราโทรมานี่เราว่ายันมันเกะกะกับหัวกันไดแม่นบ่
แม่น
เพราะว่าประตูสิอยู่นี่เด้พี่น้องเนาะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะ สิให้เพิ่นออกความคิดความเห็นกันซะก่อนเนาะผู้ที่ว่าเพิ่นสิชดช่วยพี่น้อง
โดย
คือทางบ่าวต้าสิขอเป็นคนกลางเนาะ เพราะว่าทางแม่อ้อยนี่เพิ่นรับค่าช่างเด้รับค่าช่างทางพ่ออำพรกับแม่ติ๊กนี่สิ อุปกรณ์นี่แม่นทางพ่อกับแม่เพิ่นสิช่วยนะ แต่เสานี่แม่นมอบให้ทางอ้ายเพิ่นเนาะ
โดย
แต่ว่าอ้ายเพิ่นนี่อยากใช้ซี่แม่นบ่โอ
แม่นเพิ่นว่า
้
พอได้บ่อนจอดรถจอดราง
ถ้าว่าใช้ซี่นี่บ่ต้าพันธงรถเนาะไม้เฮานี่ก็ต้องได้ซื้อเพิ่ม เนาะ บล็อกเฮาก็สิได้เพิ่มขึ้นอีกเพราะว่ามันก็สิหลายอยู่หรือว่า แต่ว่าเรื่องค่าสร้างนี่บ่ต้ายังบอกให้บ่ได้เพราะว่าให้เพิ่นมาเบิ่งตัวจริงมันก่อนว่าเฮ็ดค่าใดแบบใดซี่นะแล้วจังให้เพิ่น ไล่ให้เนาะ แต่ว่าที่แน่ๆนี่แม่นก่อขึ้นมา ครึ่งนึงนะพี่น้องเนาะพอดีเพียงนี้แล้วใส่แม่นดิ้ว ย้อมสีเนาะย้อมสีเอาแล้วก็ ก่อทับหลังหรือว่าเฮาบ่อยากก่อทับหลังก็แม่นตีไม้ทับหลังเลยก็ได้ คือเอ้ย FC คือสิคิดออกอย่างเนาะ ตีไม้ทับหลังเลยพี่น้องเนาะก็ได้คือกัน
ตีแบบห่างๆก็ได้ถึงๆก็
แม่น เพราะว่าถ้าใช้สองเสานี่แม่นสิได้ตั้งอยู่นี้นี่เสาหนึ่งสองเสาแต่ว่าใช้ชีนี่เจนั่นเจนั่นเนาะ
โดย แม่น
แต่ว่ามุงนี่มันต้องมุงแสกออกมาซิคือกัน
โดย
คือทางพออำพรกับแม่ติ๊กเพิ่นบ่ได้โทรมาบ่
เพิ่นก็ โทรมาอันนั้นอยู่
เพิ่นว่าจังได๋ซั
เพิ่นว่าถ้าถามทางเจ้าก่อนว่าทางยัน
อ๋อ
เว้ายันบ่เข้ากันทางผู้ใหญ่มันหลายคนเด้
โดยแต่ว่า เราโทรมาเมื่อเช้านี่เราว่าให้บอกเพิ่นแบบแจ้งๆโลดสินะแบบว่าบ่ได้
แม่น
เว้าว่าอึมอ้ำจังซั่นจังซี่ดอกเราว่า ในใจก็อยากให้ใช้สองเสามันจะง่ายสินะง่ายในการเฮ็ด แต่ว่าแม่น
แล้วแต่นั่นก็บ่ได้ว่าเด้สองสาวก็ได้
ๆโดยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นบัดนี้ข้อยสิถามทางอ้ายเพิ่นผู้สิซื้อเสา
โดย
ว่าเนาะโอเคบ่ แบบนี้สินะ เพราะว่าทางแม่อ้อยเรานี่ตายโตเลยเด้เรารับค่าสร้างเนาะ สิเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายก็แม่น แล้วแต่เรารับค่าสร้าง
โดย
บัดนี้ก็ทางพอพรพี่แล้วบัดนี้ผู้เพิ่นซื้ออุปกรณ์แม่นบ่ ถ้าว่าเฮาเฮ็ดออกไปกว้างเนาะ มันก็ ค่าใช้จ่ายมันก็สิแล่นขึ้นอยู่สินะ ว่าแล้วก็ซ้ำซองเสามันก็ประหยัดงบทางอ้ายเพิ่นนำพร้อมแล้วก็ ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้เพิ่นอยากช่วยพี่น้องเนาะจังใดก็ให้เพิ่นเดี๋ยวสิถามเพิ่นทาง สามพายนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
ให้มันว่าแล้วล่ะให้มันเข้ากัน
แม่นๆให้มันเข้ากันพี่น้องเลย แต่ว่าหลังคานี่แม่น นี่แหละ ตกบ่ตกก็ซ้ำห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะหลังคาช่างห้องน้ำ เพราะว่าทางพ่ออำพรเรานี่เราว่าสิติดกระเบื้องให้เลยได้เนาะพี่น้องกระเบื้องก็เอาสี กับสีภายนอกหรือว่าสีหัวบันไดแหละพี่น้องเลย เราว่าเราสิติดให้เลยเนาะ แต่ว่าคือว่าอ่อนแหละ จัก ต้องถามเพิ่นอีกเทื่อนึงก่อนเนาะบ่อยากเว้าไปก่อนพี่น้องเลย เพราะว่านี่ที่แน่ๆนี่แม่นอยู่นี่แล้วนะเสาที่4นี่ หรือว่าจะเฮาสิเฮ็ดยื่นมาพี่อีหลีก็บ่
ทั้ง
เฮ็ดยื่นมาพี่บ่หรือว่าเอาแต่หั่นบ่
แม่นพี่บ่ ก็สิฮอดพี่พี่แหล้วเบิ่งนี่เนาะ
พี่แหละ พี่แหละนี่ยิงลงมานี่หรือว่าพี่แหละแต่ว่าให้มันตรงห้องอีหลีกะ
โดย
แต่บ่ตรงห้องก็ได้นี่ยิงลงมากับตัวนี้นี่ตีมุลงมาจะเมือกตีมุก็ เอาสว่านแทงแล้วก็น็อตเอาแล้วบาดนี่บุลองใหญ่ๆนั่น
โดย
จับไม้ ได้คือกันพี่น้องเนาะ
คำเฮ็ดมันจ้อโพดเนาะเฮ็ดหยัง
แม่จันนี่ทำนี่มันก็จ้ออยู่นะพี่น้องเนาะ จ้ออยู่
แล้วแต่ทั้งผู้ใหญ่เพิ่นว่าได้ก็ได้
เนาะ บ่ตาคือกันนะพี่น้อง แล้วแต่เพิ่นว่าเนาะอ่ะมาจัดขอไม้คืนก่อน มาไปเบิ่งทางลูกเขยก่อนคือว่าบ่สบายว่าซั่น โอ้ เป็นจังได หมดงามครบหำบ่ โอ้
อารมณ์ดีเด้เนาะ โอ้ไอเตียงไปลากไปทางนั้นกะ
คาบ่ฮะ
ลากรถเก่งงัวได้ข่อยว่าสิบอกเจ้าอยู่
โอ้ยเนาะ กาหนึ่งและหนึ่งพี่น้องเอ้ย จะเอนะ
จะจึง
จะจึง บ่สบายดีใช่ป่ะ นี่
ยิงฮ้อน
บ่
ตัวแหง
ชื่อจะบ่ยาเด็กน้อยยา ลดไข้นะ
ยัง
พอยุงกับหายุงเนาะบวกกับผ้าลงฝนตกแน่พี่น้องเนาะ
แต่ว่าอากาศมันเย็นแล้วมันโตร้อนแล้ว
แม่น ถ้าว่าคนบ่เคยอยู่น้ำพัดลมนี่ มาถือพัดลมนี่แฮงโอ้เป็นไข้แล้วได้
เลย
บัดลูกบ่ต้าบัด ลืมกับพัดลมไอ้นะนั่นนะ ขาดพัดลมบ่ได้บัดนี้ นี่แหละแม่เพิ่นว่า อันนี้เดี๋ยวสิชื่อให้อันตัวล่อหั่นเนาะก็จะถามมึงอยู่มื้อนะ เดือนเอาก่อนพี่น้อง ตัวนี้นี่ทั้งบ้านเฮาคือบ่คุ้นๆว่ามีก็นี่ บ่ค่อยอยากเห็นใส่กดมึงดูกดมึงดู ใส่แหละ
นี่
เอ๊บ โอ้ ใส่ เอาคักปานยังเนาะ เอามีแต่ว่าเรื่อง เฮือนครัวเนาะเรื่องเฮือนครัวนี่ก็ เอาให้มันคักได้บัดนี้สาวต้าเอ้ย
เลย
เนาะ บ่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยพี่น้อง บ่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเนาะเพราะว่ารอบนี้นี่มี3เจ้าแล้วบัดนี้
โดย
รอบนี้มี3เจ้าเนาะมีทาง พ่ออำพรกับแม่ติ๊กเนาะกับครอบครัวเราแน่พี่น้องเนาะ แล้วก็ทางพ่ออำพรกับแม่ติ๊กนี่เพิ่นรับ อุปกรณ์พี่น้องเนาะอุปกรณ์เป็นปูนเป็นอิหยังหรือว่าต่างๆยังบ่พอแหละพี่น้องเนาะแม่นทางพ่อกับแม่เพิ่นรับ ค่าสร้างนี่ทางแม่อ้อยเด้อแม่อ้อยเพิ่นบอกว่าต้าแล้วเนาะว่าค่าสร้างจังใดจังใดแหละแม่สิรับลูกว่าซั่น บัดค่าเช่านี่แม่นทาง
โดย
อ้ายน้องหมู่เพิ่นบอกแล้วแม่นบ่
โดย
เพิ่นสิซื้อให้4ต้น
โดย
ทางนี้ทางนั้นแล้วก็ต้องถามกันก่อนพี่น้องเนาะ แต่ไม้นี่บ่ต้านับแล้วโตที่บ่ทันตัดยังนี่แม่น6โตเนาะ
โดย
6
หกบ่เจ้านับอยู่
6หรือว่า
เอาไปผู้อีกสอง
โอ้พูดกับมีบ่
โดยเพิ่นเอาไปกาดเหยียบเด้เพิ่นเอามอนี่
6 7 8ซั่นเนาะ
โดย
8โตซั่น แล้วก็บล็อกเฮานี่ตะนุ่มนับนี่100กว่าพุ่นให้พี่น้องเนาะอย่างเงี้ยเห็นมีนะ100 กว่า
แม่นร้อยปลาย ร้อยปลายบ่
แม่น แหละเพราะว่าเฮาสิบ่ได้ก่อขึ้นสูงบ่ได้เด้มันก็อย่างเพิ่มก็บ่เกิน 50-60 พี่น้องเนาะบ่ต้าคิดว่าได้เพราะว่ามันก่อรอบแต่ข้างสิเด้ทางนั้นมันก็ข้างห้องน้ำแหละแม่นบ่เฮาก่อสูงขึ้นกับห้องน้ำเลย
โดย
บัดช่องน้อยๆนั่นเจ้าสิปิดบ่ ร่องน้อยๆนะปิดบ่ก่อปิดเลยบ่หรือว่าเฮ็ดไปได้เอ้า ความคิดของเจ้า
เฮาว่าจะปิดปิดทางนี้เด้ทางทิศนี่เด้
เนาะ แบบปิดให้มันคุ้งเลยทางนี้เนาะเอาพอฉันบ่ปิดก็คือเก่าแล้วเนาะเว้าขออนุญาตนะพี่น้องมาแล่นย่อยๆก็หันคาบติบข้าวแล่นกุนคือเอาแล้ว
โดย โดย
<laughs> ก็ถือว่า พุ่นละเนาะมันแดดมันหยังเรือเท่าเขาลุงช้างเพิ่น แล้วพี่น้องเนาะเขาลุงช้างเพิ่นแล้วเฮือนไอเสียงเดี๋ยวสิให้เพิ่นขึ้นมาเบิ่ง เพราะว่าทางแม่อ้อยเราน่ะอยากจ้าง สร้างคนเก่าว่าซั่นนะ
โดย
มันเฮานี่กันแล้วมันง่ายพี่น้องเนาะเฮาจักแล้วเด้ว่าแบบใดแบบใดนะมันง่าย แล้วก็คืออันนี้ก็ทางออกนี่แม่นเอากาวติดก็ได้หรือว่าให้ตะนุ่มนี่ไปยืมสวรรค์ ก็ได้เพราะว่าน็อตนี่ซื้อมาแล้วเนาะมีแล้ว
โดย
ชี้เข้าไปใส่ลูกฟุกมันนั่น ก็อยู่แล้วอันนี้นะมันแก้ไขแบบง่ายๆพี่น้องเนาะ แก้ไขแบบง่ายๆ บ่ซีเรียสไปแล้วตัวนี้
โดย
แต่ว่า ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้สิเฮ็ดแล้วเนาะว่าสิเฮ็ดเป็นบ่พี่น้อง <laughs> เท่านั้นแหละ ป๊อบ่ได้ก็รถไอ้เตียงเรายังบ่ได้ขึ้นบ่ ฮะ ยังอยู่บ่ ถอยไปเบิ่งอยู่ฮะ แนมไปคือว่ายังขาวเฟ้ออยู่ ยังอยู่หั่นอยู่บ่
ยัง
อ๋อเนาะ เอาบ่แล้วก็เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเด้อซั่นเด้อสตาร์เด้อเนาะเอา สบายดีสบายดีเนาะ ไปซะเนาะเฮาก็ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเอาสบายดีทีนึงก่อนคือนี่พูนกล้องหันไปพูนกล้องนี่โดย โถ เพราะว่ามันค่ำแล้วมื้อหน้าจังว่ากันใหม่เฮานี่แต่ว่าเรื่องนี้ก็ทำเพิ่นโทรมาก็ล้มกันให้ละเอียดละออก่อนเนาะ
โดย
คือบ่ได้เฮ็ดเอาได้พี่น้องเนาะเรื่องรถนี่มันมื่นเรื่องยางนี่มันยางอยู่แล้วรถน่ะมันแห้งมันยางอยู่แล้วแต่ว่ามันบ่ไปพี่น้องเนาะมันมื่นขึ้นแล้วบ่หรือว่าจังใด
ปล่อยไปที่นี่ยังเห็นข่าวอยู่
ยังลากอยู่บ่ว่าเนาะโอ้ยมื่นอีลากอีเรือเบิ่งก่อนเด้อนี่ยังเห็นขมุมอยู่เด้ยังบ่ได้ไปอยู่นะเฮาคือกันแล้วไปให้มันวิทย์นั่นแล้วเฮาก็เนาะลากรถเพิ่นคาอยู่หั่นเฮาก็เว้นไปบ่ได้คือเก่าแล้วจำรถเพิ่นบ่นี่ฮึบโธ่เนาะขี้ตมแท้นี่
เราสิขับเคลื่อนได้อยู่อันนี้
ว่าแล้วนี่ว่ามาเพราะว่าอยากให้รถเพิ่นวิทย์ก่อน
เตียงเราดึงขึ้นได้หรือเปล่าข้างหน้าบ่ตา
ซักหน่อยจำว่ารถนั่นไปบ่ได้เฮาก็เมื่อบ่ได้กันแล้ว
ต้องตัวไอ้เตียงต้องไปได้ได้เราเนาะ
เพราะเราก็สิเอารถนั่นออกจากทางคือกัน
เราไปหนาแล้วเรานะ
ไปหนาแล้วบ่
แม่ไอ้เตียงเราไปหนาแล้ว
ไปหนาเราก็สิดึงไปพุ่นแล้ว
สิดึงคันขึ้นไปเลย
เพราะว่าไปตันทางท่านเฮาก็เรียบร้อยแล้ว
เราก็เลยต้องรีบเน็กหน่อย
โอ้เนาะ
เพราะไม่เราอยู่เลยพี่น้องเลย
ไปบ่ได้ดีได้จังไดนึง
บ่จิตเอาลงไว้ข้างหลังเนาะอ่ะโอเค
วอร์มก่อน
ไปกั้นใจดิเห็นอ้ายแล้วออกกี่ดีได้
ขนาดซีโร่ได้พี่น้อง
เนาะโลโอ้ไปเรียบร้อยส่งซิกหาอ้ายแล้วแม่บ่ท่าบัด
ปึ๊บ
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 โอเคพี่น้องเนาะ
โอเคยังเพื่อสิรอดได้ยังบอดยากมันอยู่
ติ๊กติ๊กให้อ้ายเราเนี่ยยันอ้ายเราไปป้าได้ข่อยเนาะรถเก่งงัวเพิ่นนั่น
ยัง
อยู่
พาไปก่อนเด้อ
ซิ่ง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 ดิ อ้ายเราดึงขึ้นได้หรอบ่
วิทย์แล้ว
ดึงวิทย์แล้วเนาะ
เราก็
ยังเฮาเด้อบาดนี่เนาะ
เงาได้บ่ไปให้วิทย์
เหยียบแห้งกระสะบัดพี่น้องไงเนาะ อ้ายเราดึงลากเลยบ่
ยังแก่อยู่บ่
ยันไว้เถอะ
คือว่าไปพบกันกระรุ่มกระรุ่มคือดิ
เนาะให้รถจักรขึ้นมาก่อนบ่ตา
เหี่ยวมันแล้ว
อ๋อต้องจอดรอแต่บอลมันบ่ทันลื่นบ่ตาเอ้ยไอ้กันใจแท้นี่
โอ้ขนาดรถจักรเราก็ได้เนาะ
เฮ็ดโอ้
ทักทายดุแท้เนาะ
ทางว่าแท้
รถอ้ายเราโค้มไปดิด้วยยังไงน่ะ
เดี๋ยวลงแก่ได้เรากิน
ฮะ โอ้ยเนาะแม่พี่น้อง พี่เลย ว้า
สับเหล็กเลย <laughs> ว่านี่
เด็กสองเลย อุ้ยคนแหลกคนดำ
อึ๊บ อึ๊บ
อึ๊บตาว้าอุ้ยอ่าอ่า
อึ๊บ
อืออ่า
อึ๊บ
อ่า อืออ่าโอ
โอ้
โอเคพี่น้องเนาะ
โอเคพี่น้องเอ้ย
ป้าเด้อ โอ
ขัดใจมอม้อบ
บอลผลดึงกันเลยคือนี่ โอ้น้องแว็บก็จะไปโต้งแถวนี้
แล้วเอา เราไทยดึงบ่ได้ไปเด้ค่อยยืนเบิ่งเทิง
โอ้ยมันรถไถจักรมันน้อย
ดึงกับคอน
มันแหล่คนแหล่แอบเขาแหละ
มันพุ่งเลยคือเก่า
รถไถยังได้เปรียบเพราะว่าตีนน้ำตีนใหญ่ ตีนแบบมันกว้างรอบบืนมันนี่
นี่
หมอนี่จักนี่แห้งอยู่ แต่ว่ามันมื่น
แต่ ตีนบ่มีห้อย
แม่นตีนมันมีห้อย เห็นบ่คือรถอ้ายแล้วก็ขับเคลื่อนซีล้ออยู่บาง ป้าทำมื่นระยะยาวๆก็โย
ไปบ่รอดคือกันเนาะ
โอ้ยเผื่อสิ
แต่ว่าไปได้แต่ว่าใช้เวลา
ใช้เวลา
นี่ นี่ดีโดได้
อาจอยู่เอ้าพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ ค่ำละจังใดก็คือจะได้กลับละบาดนี้คือสิบ่ได้เวใช่ดอกจังใดก็ขอบมุกขอบใจละลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยเขาอ้ายเพิ่นก็สิไปเฮือนน้องสินไซไปได้หรือบ่ละยันน้ำลายจักว่า หมอนี่ก็กลับคือกันเราอ่ะ โอเคพี่น้องเนาะเรื่องอัน เฮือนครัวสาวต้าบ่นุ่มกะเดียวบ่ต้าเนาะสิบอกก่อน สิโทรหาทางอ้ายผู้เพิ่นสิซื้อเสาแหละ ถ้าว่าเอาสองเสาโอเคบ่หรือว่า จังใดจังใดก็อยากซอยสี่เสาบ่สินะเนาะสิได้ ประสานงานกันถูกเพราะว่ามันสามเจ้านะพี่น้องเนาะสามเจ้ารับบัดนี้ เอาประมาณนี้พี่น้องเนาะ โอเคจ้ะเนาะสบายดีบ่เวียด
โดยสบายดีเด้
โดยสบายดีสบายดี
อพี่น้องเด้อ
โดย